สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีลายพิณซึ้งๆซ่าๆมาให้พี่น้องฟังนะครับผมม่วนบ่ม่วนก็ติชมกันได้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้นำได้เด้อครับผมไปฟังกันเลยครับ บ่ค่อยได้เล่นมาเลยครับลายนี้ที่หลงๆลืมๆแหน่นะครับผม ก็ ฟังให้มันม่วนนะครับพี่น้องครับผมจั่งใดก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับ